น้ำเทียนมาสู่อาราม มาถวายตอนเทียนงามใน อารามศรีวิไล ด้วยจิตอันผ่องใส ด้วยน้ำใจ สามัคคี ด้วยจิตอันยินดีสามัคคีพร้อมเพรียงกัน พร้อมแล้วทุกสิ่งอันพร้อมใจกันทุกผู้กัน ขอน้อมถวายทานองค์สมภารจงรับเถิด รับแล้วจงเจริญสรรเสริญโมทนา ขอรับเอา มา ทางยาตา และ รับแล้วจงสุขี สวัสดีทุกท่านเถิด รับแล้วจงสุขีสวัสดีทุกท่านเถิด กลิ่นสิน หอมไปไกล กลิ่นสินหอมไปไกล ถึงเทไทยและเท วา ถึงเทไทยและเท วา เป็นของพระสถาน เป็นของพระสถานบัญญัติมาเป็นแก่น สารบัญญัติมาเป็นแก่นสาร มีศีลใจ เบิกบาน มีศีลใจ เบิกบานกายสังขารบ่โสด ใจ กายสังขารบ่โสดตาย ดอกไม้ นานาพันธุ์ ดอกไม้ นานาพันธุ์หอม ก็โล ย ลา หอมไม่นานก็ลอยลา กลิ่นสินพาสมา กลิ่นสินพาสมา เมืองหอมจากป่าเข้าเรื่องเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์
ครับมื้อนี้ก็ธรรมสัญจรอยู่บ้านโนนเรือครับ
เป็นเรื่องอัศจรรย์หอมอยู่นานก็พัน
ในตำบลแวงเฮาครับ ฟัง
ปี
ธรรมมื้อนี้คือ
หอมอยู่นานก็พั
ฟังธรรมะครับผม
นปี หอมไป
ญาติธรรมก็มาร่วมกัน้
ได ทุกที
บ้านโนนเรือครับวัดบ้านโนนเรือเฮา
หอมไป ได้ทุกที
ฟังเพิ่นถวายเสียง
ผู้ใดมีไม่กลอง ต
สารพันยะครับผม
นผู้ใดมีไม่กลองตน หอมหวนกาสลม กาสลมคนนิยมมากมี ศีลคนนิยมมากมีศีล เทวินและอินพรหม เทวินและอินพรหมก็ชื่นชมโมทา นา ก็ชื่นชมโมทา นา กษัตรา สินี กษัตรา สินีก็ยอมมีพระดา กายก็ยอมมีพระดา ใจ สมจา
ช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อม
กพระ สดา
รอเวลาครับผม
สมจากพระ
เพิ่นถวายเสียง
สดา
สารพันยะ
ไม่มีภัยนักมี
รอเวลาครับ
ศีลไม่มีภัยนักมี ศีล สมเด็จพระ มุนิน สมเด็จพระมุนินอาศัยศีลถึงนี้ พานอาศัยศีลถึงนี้พาน กลิ่นศีลหอมอยู่นาน หอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมดีปัจจุบันยังหอมดี ขอเชิญเล่านารี ขอเชิญเรานั้น เอาของดีไปรักษา เอาของดีไปรักษา เป็นของพระสัมมา เป็นของพระสัมมา ไปรักษาปฏิบัติไปรักษาปฏิบัติ ขันจากตัวตนา ตัวตนา กายวาจาเป็นสุข ที่กายวาจาเป็นสุข ขอบอกกล่าวเพียงนี้ ขอบอกกล่าวเพียงนี้สวัสดีทุกท่าน เถิดสวัสดีทุกท่านเถิด
ครับสาธุโอ้ม่วนๆครับโอเคโอเค ได้ครับ